สวัสดีครับพี่น้อง มาครับอ้ายแสน ชาแนล คือเก่านะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ มื้อนี้กะ เสียหญ้ามัน คือเก่าครับพี่น้อง เสียหญ้ามัน มื้อที่สามครับ เสียหญ้ามันเป็นมื้อที่สามพี่น้อง บ่ทันได้เครื่องอยู่ มื้อวานนี่กะ เสียผู้เดียว ฝนกะตกห่ำเนาะครับเนาะ หญ้ากะ สิตายให้ว่าตายให้ดอก พรวนดินไปนะพี่น้อง เสียพรวนดินเฮา ใส่ปุ๋ยแล้วใส่กบแล้ว แต่ว่าหลังมันกบบ่ กบบ่มิดก็เลยโย่งโย่ง พรวนดินเนาะ เกิดบ่ค่อยดี สามก็ใหญ่บ่ทันทันกันดอก ตามสภาพเบิ่งห่างๆเฮิ่งๆนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าใส่ปุ๋ยแล้ว จึง มาเบิ่งกันว่ามันสิงาม งามบ่เป็นหัวจั่งใด ก็สิ อัปเดต สวนมันอยู่เรื่อยๆพี่น้องก็สิให้พี่ให้น้องเบิ่ง จนว่าฮอดเก็บผลผลิตพู้นล่ะสิเป็นจั่งใด สิได้ผลผลิตดีบ่ ซากปลูกมันพี่น้อง เกิดบ่ดี เอ้ย ก็ มาสามมาซ่อมมาแซม เสียหญ้าจั่งซี้ล่ะ คอยซ่อมแซมไป ต้นใดบ่งามก็สิเอาปุ๋ยมาหยอดใหม่ คอยเฮ็ดไปก็คือสิงามอยู่ดอกเนาะ มาเบิ่งเรื่อยๆดูๆเอา เกษตร บ่ทันได้เก่งดอกพี่น้อง เกษตรกร ปลูกอ้อยปลูกมัน ก็บ่ทันได้ ชำนาญการคือเพิ่นหรอก เสียหญ้าไปพี่น้องนี่ล่ะ ทั้งนั่งทั้งหยังไปล่ะมันล้า <laughs> ใครอยู่มื้อนี้ มื้อนี้บ่บ่แดดร้อน อากาศดี ขี้ฟ้า ฟ้าครึมๆอากาศดี บ่ร้อนแดดพี่น้อง ถากเป็นต่อกันพี่น้อง มื้อนี้ใครอยู่มีมีผู้มาซอยอยู่ผู้หนึ่ง มื้อวานนี้ทั้งร้อนแดด เสียผู้เดียว มื้อนี้มีผู้มาเสียซอยอยู่พู้นเสียอยู่ไกลๆพู้นน่ะสนทางพู้นล่ะ <laughs> เสียคนละสน ถากไปล่ะใหญ่ใหญ่บ่ทันทันกันพี่น้อง อันซุมนี้สามไม้มันก็เลย ต้นน้อยอยู่เนาะ จึงเบิ่งไปนำกันการเจริญเติบโตผลผลิตสิเป็นจังไดเนาะพี่น้อง เฮ็ดอยู่นี่ยังปีพุ่นละจนได้ กู้จนได้เป็นหัวพุ่นละสิเป็นจังได มาติดตาม เบิ่งไป นำอ้ายแสนพี่น้อง สิงามบ่สิเฮ็ดจังได ประสบความสำเร็จบ่นะ มาเสียพอดีมื้อนี้ เสาร์อาทิตย์ เลยได้มาเสียเต็มมื้อ มื้ออื่นวันจันทร์ก็สิได้เสียแต่ช่วงแลง คอยเฮ็ดไป คันวันปกติก็สิเสียแต่ช่วงแลงนะพี่น้อง บ่ได้เสียเต็มมื้อก็เลย ใช้เวลาหลายมื้อก็บ่เลยบ่แล้วง่าย ใครอยู่อากาศดีอยู่มื้อนี้ อากาศบ่ไอ้ นั่นปานใดนำบ่ร้อนพี่น้อง มื้อนี้ ขนาดบ่ร้อนก็ยังสิเซาหาบๆอยู่พี่น้องมึงฟังเสียงเซาโลด <laughs> เสียไปที่ละ พรวนดินไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หน่อยต้น มันขี้ไก่เนี่ย มันก็ บ่งามดอกพี่น้องโอ้ เฮ็ดยาก แค้นซะปีนี้ ปลูกก็บ่ท่วมจังหวะ เอาพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามนะครับเนาะ เสีย หญ้ามันเป็นมื้อที่สาม มันก็ห่างๆพี่น้อง ก็สิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พุ่นละจนไปฮอด ฮอดยามกู้พุ่นละมันสิมีหัวให้บ่สิประสบความสำเร็จบ่เนาะพี่น้อง ปลูกมันสำปะหลังนี่ บ่ค่อยเกิด คลิปนี้ก็เสียหญ้ามื้อที่สามก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายแสนเด้อพี่น้องครับ ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ครับคลิปนี้ครับพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สวัสดีครับ